ต้นหมากแล้วจะอยู่ เข้ามาเอ้ามีแต่ดงดงกล้วยเออมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่า เมื่อก่อนมันเป็นของโบราณเนาะสวนหมากนี่ก็ อันนี้นี่นี่นี่ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าไปอยู่กรุงเทพมานานค่ะ
อืม
เออพอมาปุ๊บเขาก็เริ่ม คนโบราณน่ะก็เริ่มมีต้นมะปรางต้นอะไรอย่างเงี้ยมะพร้าวแบบเนี้ยอ่าพอมันมันมันเริ่มแบบไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ลูกมันเล็ก
อืม อืม
มะปรางน่ะนะคะมันไม่ใช่มะยมชิดเสร็จแล้วเขาก็เลยแบบ ตัดทิ้งมะพร้าวก็ทิ้งมาเริ่มมาปลูกกล้วยตัดใบ
อืม อืม
เพราะมันมีรายได้ตลอด
โอ้
จ้ะเพราะมันมีรายได้ตลอดพอพอตัดใบปุ๊บมันใบมันก็ขึ้นมาใหม่มันก็เลยแบบ
โอ้
ค่ะมันมันมีรายได้เข้ามาตลอดนี่พอกลับมาจากกรุงเทพมาอยู่ที่บ้านก็เลย ช่วยพ่อทำ
อืม
เออก็เลยเห็นผลดีอะค่ะ <laughs> มันเป็นกล้วยตานีค่ะตานีตัดใบ
เป็นกล้วยอะไรครับ โอ้กล้วยตานีตัดใบ
ใช่ ลูกก็ขายได้
อืม
หน่อก็ขายได้
ครับ
จ้ะหน่อแบบเล็กๆแบบเนี้ย
อืม
หน่อเล็กๆเนี่ยขายได้หมดจ้ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างสวนของเรานี่มีประมาณกี่ไร่ครับ
สามไร่จ้ะ
อืมปลูกเยอะไหมครับกี่ต้น
ก็ประมาณเกือบพันหนึ่งแล้วมั้งค่ะ
อ๋อครับดูแลยากไหม
ค่ะ ก็ถ้ามีน้ำมีปุ๋ย ก็ต้องกำจัดวัชพืชก็มีค่ะมันต้องใช้ยากำจัดวัชพืช ใช
อืม่
ใช่จ้ะ
ปุ๋ยนี่ใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยยูเรียค่ะปุ๋ยเร่งใบ
อ๋อมันมีสูตรไหม
จ้ะ มันมีสูตรสิบห้าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไอ้ตัวหลักเลยที่ว่าค่าใช้จ่าย
ใช่เพราะว่ามันมันเป็นบางสวนบางสวนก็ใช้อย่างอื่นไปก็แล้วแต่อะค่ะนี่ใช้ยูเรียโดยเฉพาะแล้วก็บางครั้งก็เอาสูตรแบบ ปุ๋ยแบบมาทดลองอะไรมั่งอะไรเงี้ยค่ะแบบคนเขียวบำรุงใบบำรุงอะไรเงี้ยค่ะลองลองดูก็ส่วนมากจะเป็นยูเรียโดยโดยเป็นหลักจ้ะ
อืม อืม อืม
จ้ะ
แล้ว ตอนตัดไปขายเนี่ยเราต้องรอ ออเดอร์อะไรยังไง
ใช่รอออเดอร์เขามาสั่ง
อืม
มันจะมีแม่ค้ามาสั่งอีกอีกรอบนึงหน้าสวนแล้วก็ตัดแล้วก็พับส่งให้เขาจ้ะ ทำเป็น
อ๋อ
ทำเป็นห้ากิโลถุงละห้ากิโลห้ากิโลห้ากิโลไปให้เขาเขาก็มารับที่บ้าน
ตัดบ่อยไหมครับสวนเราเนี่ย
ก็มันแล้วแต่ออเดอร์เอ่อครั้งหนึ่งก็ตัดประมาณ สองร้อยโลร้อยกว่าโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แต่หน้าเนี้ยหน้าแล้งมันจะ ออเดอร์จะเยอะหน่อยกล้วยจะไม่ค่อยพอ
ของใบมันจะไม่ค่อยพอตัด
ใบตองจะไม่ค่อยพอจ้ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับ เฉลี่ยแล้ว เดือนละประมาณเอ้ย รายได้ดีไหมครับพี่
ก็ดีค่ะถ้าถ้าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าแล้งก็หมื่น สองหมื่นไปปลายสองหมื่นเลยแล้วแต่อะค่ะแล้วแต่ออเดอร์เขา
เออผมลืมถามไปกิโลแล้วเขาขายกิโลไง
ตอนนี้หน้าแล้งโลละยี่สิบบาท
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นหน้าฝนก็จะลงมาอีก ประมาณสิบกว่าบาทสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเคยพีคสุดมันถึงขนาดไหนอะพี่
ยี่สิบกว่าบาทนี่แหละค่ะพีคสุดแล้วช่วงเนี้ย
โอ้ตัวนี้ถือว่าพีคที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมเห็นว่าตอนนี้หลายเอ้ยเกือบทุกบ้านเลยมั้งตอนนี้ที่มาปลูกใช่ไหม
ใช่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 กับทุกบ้านเขาจะ ทำสวนใบตองกันเพราะว่าน้ำมีน้ำอยู่ข้างหลังสวนท้ายสวน
อ๋อ
จะมีคลองธรรมชาติ
อืม
ค่ะมันมีน้ำมันมีเขามีน้ำให้มาแล้วก็มาสูบใส่สวนเรา
แต่อันนี้มันไม่ถือว่าเป็นอาชีพหลักเนาะเห็นว่าของเราอาชีพหลักก็เป็นยังทำนาอยู่ใช่ไหม
ใช่ทำนาอยู่จ้ะนี่ห่างจากทำนาก็มาทำสวนหรือว่าทำนา ทำอะไรพักนาแล้วก็มาทำสวนต่อก็มีค่ะค่ะ
อันนี้มันตัดได้ตลอดทั้งปีเลย
ต่อทั้งปีเลยจ้ะ
อ๋อครับ
จ้ะ
แล้วแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่เราต้องตัดต้นมันทิ้งยังไง
ตัดทิ้งถ้ามันมี ใบมันเล็กใบมันเล็กเริ่มมีปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออค่ะเราก็จะตัดทิ้งเลย
อ๋อ
ต้นกล้วยมันแก่แล้วโคนมันจะลอยๆอะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นออกปีปุ๊บเราก็จะทิ้งเลยแล้วหน่อมันจะขึ้นมาใหม่อีกค่ะ
อืม
จ้ะหน่อมันจะขึ้นมา
อืม
หน่อเล็กๆขึ้นมาแทน
ความต้องการอะมีเยอะไหมครับตลอดทั้งปี
จ้ะ ความต้องการของตลาดมันก็เยอะอยู่นะคะ
อืม
บางทีมันก็ไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่
อืม
ใบใบมัน หน้าหนาวหน้าแล้งอะไรเงี้ยใบจะไม่ค่อย พอกับตลาดเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ช่วงช่วงหน้าแล้งนี่แหละจะขาดตลาดใช่ไหมครับ
ใช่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 ค่ะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ จ้ะ
อืมครับ